ดูถนนเถอะพี่น้อง ดูถนนเถอะนะโอลีช่วยเข็นนะ นะโอลีอยากเข้ามาก็เป็นงี้ดิ โอลีอยากเข้ามาก็เป็นงี้ดิ Google มันก็คือรู้ทาง Google Google มันคือรู้ทาง โอ้โอ้ อุนฟานโอลีล่ม
ฮะ
โอลีล่ม มาเดี๋ยวปนล่นดอนรอดฮับอย่าไปเข็น เข็นแล้วล่มน่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าไม่เห็นป๊าป๊าถอย คอยดูจะไปได้ไหมพี่น้อง อย่าเข็นนะลูก ป๊าป๊าไม่เห็นโอลี
ฮะ
ป๊าป๊าไม่เห็นโอลีอย่าไปเข็น
เขาบอกอยู่ให้เข็น
โอ้เขาชอบถอยเราไม่ดูลูก หลายที่เราป๊าเก็บป๊าป๊าไม่รู้ว่าคนว่าเราคืนหรือยังบางทีป๊าป๊าไม่ดูประตูมันมีสีบอกอยู่ว่าเออยังคนยังมีคืนยังไม่ปิดประตูแต่ว่าแกน่ะ อืมคิดเออถ้าเวลาแกคิดอะไรอยู่แกชอบ แกชอบทำชอบถอยแบบคิดอะไรอยู่แล้วถอยแบบไม่ดูคนอื่นน่ะคนรอยแพะมัน มาเดินจนเป็นทางแล้วเนาะ รถเขานะ เอาเช่ารถเข้ามานะ
เกือบออกไม่ได้
เกือบออกไม่ได้นั่นดิ ใครเป็นคนพามาล่ะอย่าบอกว่า Google อย่าโทษ Google นะ
อืมก็เห็นป้ายก็คิดว่ามากันเถอะ
เอาแล้วเลือดออกไหม่ลมเมื่อกี้ดูว่าหนู
อืม
หนูลอยหนู
รอยอะไร
ฮะลอยลอยรถเมื่อกี้นี่ด้วยหนู เออขนาดเก่งเคยขับรถถังมาแล้วนะนี่ โอ้ย ไปไป ตามแต่ Google ไลน์สวัสดีจ้าพี่น้อง Google พามาจ้ะ กับสองคนนั้นพามา คนหนึ่งขับรถ คนหนึ่งดู Google บอกทางแต่คนขับรถนะ ขึ้นมาไม่ไหวเลยจอดไว้ข้างล่าง <laughs> หินหลาย แต่ดีนะว่าคนขับเคยขับรถถังเนาะโอลิเนาะ เออ คันนี้ทางเข้ามา เออคิดว่านั่นมันไม่เห็นเนาะนั่นมันมีมีแพะอยู่จ้ะแถวนี้มีแพะหลายๆแต่ไม่รู้มันมีเจ้าของหรือเปล่าในป่าเหมือนกันแพะกับกวางเนาะ แพะ ตรงไหนก็มีแต่ขี้มันพี่น้องเห็นไหมนี่ เหมือนกับว่ามันอยู่แบบว่า ไม่ไม่มีใครทำอะไรมันอะเนาะ เนี่ยลูกพาขึ้นมาดูอันเนี้ย เขาเรียกไอ้กังหันลมพี่น้องที่ไว้บดแป้งอะ จ้ะ เขาให้เขาไปดูข้างในป่ะโอลี่เขาให้เขาข้างในป่ะลูก
ไม่รู้
ข้างล่างเป็นหมู่บ้านจ้ะหมู่บ้านน้อยๆ อยู่ที่นี่จะมี เอ่อหมู่บ้านชนบทหลายจ้ะ หมู่บ้านชนบทก็คือแบบอยู่ห่าง ไกลมากมาแบบนี้เราต้องเช่ารถมาจ้ะ ถ้าเรา มาแบบเออ รถเมล์ไม่มีจ้ะ ไม่มีรถเมล์นะจ๊ะเนาะต้องเช่ารถจ้ะ แล้วก็ มากับทัวร์เขาไม่พาเราไปทุกที่หรอกจ้ะ นู้นฝั่งนู้นก็มีอีกอีกอันหนึ่งเขาเรียกอันหนึ่งไหมฮึไอที กังหันลมเนี่ยเนาะ เห็นหมู่บ้านนะพี่น้อง มีโบสถ์ด้วยนะโบสถ์ หมู่บ้านถนนในหมู่บ้านจะน้อยๆ แล้วก็เข้าไปตอกซอยน้อยๆพี่น้องบางทีรถนั่นกันไม่ได้เห็นไหมนะ รถจะ เออ แยกกันไม่ได้มันหน่อยเกินเนาะ เราต้อง บางถนนบางสายนะพี่น้องเราต้องผ่านหมู่บ้านเห็นไหมนะรถ นะเราต้องผ่านเข้าไปในกลางหมู่บ้านถนนบางสายเนาะเพราะว่า มันป่านเขามันมีเขาหินพี่น้องเห็นไหมมันทำทางยากเนาะ หมู่บ้านก็จะอยู่ไกลกันมากพี่น้อง หมู่บ้านเขาก็จะเป็นทรงแบบนี้นี่แหละจ้ะสีขาวเนี่ย เนาะ บ้านหลังหลังไหนมุงมุงหลังคากระเบื้องกับสีแดงเนาะ จักรจันทร์เออนี่เขาไปได้ข้างในลูก เดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย เราก็จะปิดคลิปเนาะ หรือว่าจะพาลงไปดูข้างล่างนิดนึง ก็ มันโหลดยากพี่น้องมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะอินเทอร์เน็ตโหลดยากยากจ้ะ อินเทอร์เน็ตช้านี่โอ้ยเขาเอาอะไรมาทิ้งนี่ เออ รอยใหม่ที่ทำอยู่มันหักเลยเนาะ ใหม่ที่ทำหลังคาพวกไอ้กังหันลมหมุนเนาะ โอ้ยลูกพามาดู ไปกลับแหละ เดี๋ยวไปดูถนนที่ลุงขับรถขึ้นมาไม่ไหวกันจ้ะ ไทยวิวหมู่บ้านก็เราค่อยไป เนี่ยต้นไอ้นี่ลูกอะไรไม่รู้พี่น้อง คลิปฉันเป็นแบบนี้แหละพี่น้องพาดูทุกอย่างอะไรก็ดูดอกไม้ต้นไม้ผลไม้ดูหมดไปเดี๋ยวไปลงไปดูข้างล่างกันเนาะ ถนนจ้ะถนน ร้อนมากเลยพี่น้อง ต้อง ต้องทาครีมกันแดดหลายจ้ะ ลูกสนจ้ะ นี่ลูกสด ดอกสนดอกสน สนที่เขาเอาเม็ดมันแหละฉันว่านะ ใช่ไหมลูก ต้นใหญ่อยู่แบบนี้อยู่นี่มีแต่สนแบบนี้เนาะ ไป นี่จ้ะถนน จอดรถไว้ตรงนั้น นะเมื่อกี้โอลิเก็บลมนี่ถนนเป็นแบบนี้ แพะหลายๆพี่น้องนะมันยืนมองเราอยู่นะ มันเขาให้มัน อยู่ในป่านี่ของมีมีเจ้าของหรือไม่มีฮึ เพราะว่าในป่ามันมีมากเลยนะพี่น้อง แพะน่ะแพะหลายหลายอยู่ในกวางก็เหมือนกัน เนาะบ้านคนมันห่างกันเนาะ รถเนาะลงไปถึงรถแหละ โอลิ โอลิพามาตาม Google ถนนแบบนี้ Google ก็รู้ทำไมมันฉลาดแท้โอลิ Google น่ะ <laughs> ไปถ้าโหลดได้จะโหลดให้ดูพี่น้องถ้ามันไม่ยาวเนาะแต่เนาะ เพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์เน็ตมันโหลดช้าลูกเออ เออลูกบอกว่าให้อยู่ดึกๆถึงจะโหลดได้นู่น เที่ยงคืนอะไรแบบนี้บางทีฉันโหลดทิ้งไว้เช้าไม่เสร็จเลยนะพี่น้องโหลดไว้กลางคืนเช้าไม่เสร็จ สามตัวมันมองเราอย่าเลยโอลิ ไปไปเมืองอื่นต่อพี่น้อง ไกลกันมากเมือง จากคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า